สบายดีเด้อสบายดีเบิร์สุขสุขนสบายดีตอนสวยเนาะยินดีตอนหับเขาสู่สองสาวันดลันถุงเด้อทุกคนเนาะตอนนี้ซ้อนเขามาบ้านเอาวันนี้อยู่ฟพ่น้วท่านเดี๋ยวสีพามาเบึงซสาแสงนาอนางกำลังแต่งเค้กอยู่เอฟซีกมิต่คนขิดหอดสาแสงจ้ะอือนี่เมื่อนี้ก็เลยเขามาแวะบ้านนี่ แต่ว่าเมอนีนเรามีลูกหนองนํำสบายดีลหละสบายดีอือเ <g iggle> จ้าเขามาสวยแล้วบอกมอเมื่อเช้ิมานอนน้ำเราผอมบอเพิ่อนอยากเขามาบานอีเมลเราสูฟังวะเราขายเครืองเนาะตอนกินเขาเด็ทุกคน <g iggle> เพิ่นก็นเลยเขามานํำโซเซงน้องนางออกไปเอาเข่านี่กำลังแต่งเค้กอยู่จ้าอันนี้คือมีคนสั่งแล้วล้จ,ลจ้องน,นี่มีคนจองแล้วเด้อจ้า จขวงมากแ,แต่ไม่คือของเขาที่จะสั่งค่ะทุกคนอันปะปุ้ง,งมันไม่คือมุงมันเลยน้องมันเบิดแต่ก็อันนี้ด้วยเราไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาก็ได้แต่เราก็สวยในแบบของเราไงแต่ว่าคิกเขาไม่เรียบเลยค่ะทุกคนตออุกุลน,น่ะทำมาเนคุณตีครีมให้เราไม่ใช่หรออืมกินอย่างเดียวให้คน เจ้ามากินเค้กบ่เจ้านะกินไปกินมามันกับผูแฉกที่กินจนอิ่มแล้วเจ้ากินไปจัาหกแล้วหกเดียวหกเดียวก็เลยได้โอกาสมาเป็นผู้ซอยเศร้าแซงซะเมือหนึ่งเนาะหรือว่าซียูบหนีจะตาพองเมือบเบาลอยยูเมืองยูเมือนึง ที่เหลือเจ้าสิไปยูส่ไปยุใส่ต้บอลนี่คตรม่อเลยมือแลงที่เขามานอนผีพร้อมนังวะเพิ่นโทรไปบอกขยอยดีเธอมือแลงล่ะซันสิออกไปแล้วก็เอาเครื่อนแล้วก็สักสิเขามานอนผีผ้วมือเล้งเธอขวอยไม่ได้หลินเด้ หลินซูมือซูเวนแล้วผับอัยเป็นวัดเนาะหลินจบมือเออเออเวเจ้าบอกขอยเองว่ามือนี้บ่ามือเจ้าวะเออส้นส้นส้นลงไงส้นลงส้นละมืออืมแต่นางหมักว่าเอาไทยเด็เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกเคยไปอยู่ไทยแต่เพื่อนว่าเอาไทยเป็นเรียนพิเศษเรียนพิเศษภาษาเราครูไม่ได้เรียน เจาเหราหอบและในหานี <S S h h ่ม่ใอยากกินซาเขียวอยากยังอีกแค่ซาเขียวเท่านั้นแหละเอาซาเขียวยังเดอกเยี่ยนหลี่จะเดี๋ยวสะมันแพงมันแพงบอกความจริงนะซาเขียวเจาแพงกว่าเย็ยนหลีอีกแต่อีละ่ดแลเอคนหูบอกพ่นอยากกินขนม เพ่เลยมาขอนะสวรรค์เพื่อนว่าเธอสันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม <c oughs> ขอได้ทางว่าเจ้าขออย่างขอเงินบอกข่อยว่าแมนอข่อยเดาใจถึงเคยเซงคุตตะกี้ข่อยว่าข่อยเดาไปสิแต่สัญญาณเธอบบาหายเพื่อนว่าดิข่อยซื้อซูซากิแล้วเจ้าต้องทำงานข่อยข่อยไดนน้น้องจอยกำลังมาแต่หงเฮียนสบายดี ป,ปีนี้ได้เลือนสั่นขึ้นหงละแล้วครัู่จ<ส>ักรรรเออโบไปซองเมื่<ส><ก><ส><ก>อแล้วเนาะข้าเจ้ากำลังเด็กหน่อยกำลังเปิดท้งเยียนใหม่<ส><ก>ไปรวมแต่ว่าโบหูว่าขื่นหงหรือโบอของในคู่เอาปื่มของปร<ส><ก>หาหายแล้วเอาหายกัแสดง่ได้อืมหือสื่อกัอบโบจักรเมื่อไรเอาไปใหายท้าท่นว่าเด้อออล้ค<ส>่เก่ง อคันนักเย็นโบเก่งกับยังมันเนาะ,ะแล้วเขาก็บ่าปึกแท้แทไปเขาเยนกับโบได้ดจเจา้าเดสละแต่ว,ว่าปีนี้เจ้าเก,กิดได้ขึ้นห้องบอกคอยอยากว่าคอยอยากทดสอบไอคิวจะได้ระวังระวังเอกสนกับน้องทับนี่ไ <laughs> ม่ใช่เมนโบ ไดคอยให้คอยคอยลองทดสอบให้อ่านเมื่อคืนนี่กัยังองสระคือกัดอยู่แต่แบบสมองก็คือแบบอย่างอื่นนะเก่งอยู่เบิ่งสลัดเนาะอัสิสลัดแต่ภาษาเรายังบอกอยากปันใดไอ้ละนกนััดมาเบอาอังกฤษกัเอได้อไลองสปีดอังกฤษสิห้องเพลงห้องไดห้องเพลงเยี่ยเพลงอะไรอีดอย่าง เอวามัดเร็วสิโซ์ความสามารถสิน้องเพลงอียงเจ้ามั่งโว์ความสามารถเร็วสั่ค่อยสั่ค่อยว่าสื้อนาให้กินได้ดิจเาเพอ่างใช่เงอจังลยหมก่งังลูกค้าเรากำลังมาเลยโหลดตลาดให้ซซองบางในเด้อสมมุดบอสสื้อกะซองใดอยู่ต่ว่านาะ จับได้บได้อ๋อซิมได้บ่ซิมบ่ได้อาอย่าง้เลยเสียยังยอยากกินยังบ่กิหน่อยก็รงมาเ่กอลเนียมเก๋ๆกได้เอาบ่ย่างี้ยโน่เพิ่นว่เพิ่นบ่เอามีองุ่นผมดทุกคนนี่งัอนนึงบ่กันนีเท่า ไอ้ไปี่ัตอนีเดยเเอาจับโปะแล้วสองท่านเอ้ท่านก็คิดว่าหนึ่งบวกหนึ่งอ๋อเายิ้นกองหนึ่งเขใช้กองหนึ่งบวกกันถเป็นกองเดียวเออเพราะ่บวกกันเกี่ยมตุยมากจะมั่มมากเลยคอหืมข่อยจะขึ้นหินเจ้าแหง ข่อยยักๆๆๆย่องจะได้เย็นรีเนาะห่อละฮาบาทหนึ่งอันนี้นะเอาแม่ขยากเอ้ยซื้อให้ดอกอยากกินตะเพิ่นบบก้าเอาเนาะตะเพิ่นไปขอรางสวรรค์เอา,าอเ,เอาเป็นอย่างหาบาทอันนี้ค่ะคอยใส่เงินบาทก็บได้แพงเอาโบกา้าเอาคอยซื้อบ่ได้ยพัดคอไม่คอยซื้อให้กินพัดบบก้าเอา ใส่เงินไรเจ้าทำงานให้เสาแสงอยู่ก็เดียวอะเพื่อนซอยเสาแสงหลังเครื่องก็เพื่อนกินเช็กไปแล้วสิละสามสิบห้าบาทนะชิดนึ่งแล้วโบก้าเอาอีเออแล้วก็จองมาม่าไว้แล้วโบก้าเอาอีเจ้า้องกับพี่น้องกันคือบบคอเอาซะเวลาเพื่อนบอกคอยว่าบบหายคอยก็ได้เด้งเงินเพื่อนบอกคอยบบหายคอยจ้างไปปลูกมังควดินคอยท้าเป็นยังพี่น้องกันเพื่อนโบหายก็ได้ จ้าก็ขอเอาอะไรหากว่าพี่น้องกัานากอะไรกันเอ้ยแสงค่อยคในเฮาเป็นพี่น้องกันว่าสิโดนโดนคอยมาเถอะคอยสิก,กินจนอิ่มรถว่าสิจำมากมากเลยเนาะขนมแล้วก็ยังสั่นเลยแหละแต่เพิน่นบอกกะพวงสิง <ไป S 1> เราค<ป>่อยเป็นคุณหนูคุณหนูแต่ใช้ชีวิตติดดินมากก็จะว่าทำเนาะ เชียนี่ก็ใส่ชีวิตติดดินคือกันฮะแซวปะติดดินอยู่บ่เสียมันบ่ติดเลยนี่อยากยังกินอยาังก็กินอันนี้เชียนี่บ่ติดปันไดเนาะติดอยู่ติดเดี๋ยว่าติดมู่อันนี้เนาะแต่คุณโนแจมนี่คุณโนแจมนี่ติดดินแห้งหาลับจ้างหาลับจ้าไหมเอาแต่ส่งข่ยาวมาข่ยาวก็ใส่กลางคืนในใส่ส่งข่ยาวนอนแต่ว่าสวรรค์หาส่งข้าศัตรใส่ให้เปลี่ยน เพื่อนว่าขายอซิมใส่ม่านให้มาลหลกห้าเพื่อนว่าเพื่นแล้วคายเงาขวบกาใส่เจ้าอีละลขวบบก้าใส่เจ้าอนั่งขาเน่ะยูฟูเดดกำลังเปล่งป like ังเลยับงจากที <m <m ่ถามาประมาณเ่ิชส่วโมงเนาะตอนนี้ก็ได้กินแล้วเป็นอะไรสมใจยุ แซ่บระหว่างหันที่เจ้าเคยกินกั็หันอีหั่นได้แซ่บกว่ากันหั่นอ่ะหั่นเคยกินหั่นเคยกินอ๋อแสดงว่าหันี่โบแซ่บกว่าได้แซงยูโบเป็ดเลยให้ย่องกินในซี่ขัจยอถือใจแซ่บให้กินซี่ได้ค่ะแซ่บที่สุดอือจังซี่เพื่อนเอาปันซ่าเขียวพ่อบอบอกเอาว่าขนม ไปเอาแม่เย็นลีเอาไว้ซื้อให้กินดดนๆมาเถอือแปเอาไว้พัชโมกา้ายัง่อยซื้อกับบอกะวันนี้นางอยากกินแค่นี้นะคะ่ะเพื่นมีกินเย็นลีตอนเลยเอามาให้ไปเอาเองนะบอก้ะ แม่บอกว่าบ่าให้ใายเงินหลายเพื่อแบบเจ๊จ้ำแซ่บบ่อยู่บอยู่บ้บานเจ้าก็กินแบบอยู่บ้านเจ้าก็กินบ่กินบางทีมันมาขายเป็นได้มันไปขายเขาจะบ่ได้เอามาขายญีย่ปุ่นเขาขายห่อทอดได้เลยห่อ <c oughs> ละห้อพันกิบเลยทุกคน ถ้าเป็นเงินกิจเนาะแต่ว่าเงินบาทนะหาบาทยี่หินเ่ษฟันกุกหยังเหรอลูกขาเรา่าแล้วอันนี้ลูก้าประจำนะคะตอนไหนจะกินมาม่าผิดเกาหลีน้องอยากแล้วนะแสง เอามาเลี้ยงน้องหน่อยสิเลี้ยงให้แสงหลวงแหงซะแ,แสงนั่งกระปังแหงเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้มีลูกค้ามาซื้อทั้งน้ำทั้งเค็กเนาะเค็กยิดไปสามก่อนคนะขายดีเพราะน้องหรือเปล่านะน้องจะใส่ยาอะไรเข้าไปซึนสึกรู้สอะไร กิบวชหักบวก,กินมาแต่เศ้านี่ประจักเค้กประจักรเราจะกินหลายโหดจะกินขีม้มาจะมากินน้ำปัน่นขี้บวกินชองเถือ่อกินน้ำปั่นอีกกินเยลลี่อีกขนมอีกเอา้าเอ้ากินเผ็ดเกาหลีอีกเอาไปใส่ตู้ไว้ก่อนไว้ให้น้ำค่ะปิ๊ดฟ้าเอาลงตู้ปิดไว้กินมามา่าปัดใหญ่ได้ไหมมันเผ็ดตอนนี้อยากมามาเผ็ดเกาหลีอ่ะจัดให้สี่แสงให้บ่ได้แต่ความเสียใจนะคะขอบครัวนี่นะ เต็มทีกับทุกคนค่ะเป็นอะไรหาเจ้าเป็นอย่างเจ้าเมื่อยยังน้องหาเจ้าเมื่อยมาได้เหดเวียกนะจิ้มเมื่อโรคอย่างรับรองเราจะยายาอย่างยาอย่างห้าเจ้ากินหลายเบิ้งโตเจ้าจนแหน่ลูกเพื่อเมื่อนี่แก้มบีคอยวะ เอาลงอีหลอยมาพี่เอาเอาลงนี่มันที่ใส่ทวงออกมาฝาเพชรเกาหลีให้เจอนี่เอาออกมันบังยังมันเดอยก่อนจริงนะอยากใส่กับมาม่าเพชรเกาหลีอยากใส่ยังเลยใช่อยากใส่ชีดอยากต้มมาม่าใส่ชีดเจ้าหมากบอกเจ้าเคยเจ้าเจ้าเคยใส่แล้วมันเค็มได๋ เอาไปใส่ลองเบิงให้แต้ายาใส่ลายเอาไปใส่เบงแผ่นหนึ่งนอะมันเค็มยันกลินบ่ได้เพิ่นมาขอเหลื่อมสนิทแล้ววันนี้คุณหนูจะกินมามะ่าเกาหลีนะคะทุกคนสีดค่ะยูกับมีแสงจอดสิริกิต่มามา่าเลยหรอมีชีตด้วยค่ะแล้วก็มีช่องตูมัน,มน,มนชีเลยไปขโมยของฉันมาใช่ไหม S 1> <S 1> <sociedad> ใช่ไหมน้องใช่ค่ะขอกินขออะไรนี <lla> ่แมงกำลัง <joy> บ <rik> ันเลงเห็ดเองเพราะว่าเสาแสงเห็ดเค็ดค่ะแต่มันก็เห็ดง่ายๆนะตั่มมาๆพลเดกเห็ดแต้อยากก่อนค่ะกินได้ตลอด24ชั่วโมงกินได้ตลอดค่ะไม่มีวันอ้วนปกติอรีนะใช่ค่ะ อจือหนาหนาแบบนี้มันจะดูคนคอยว่าเพื่อมือห่อนมือมืออีน่ะบีเน่เลยเกี่ยวไหน,นี่นไปให้มันพดในลูกก,กลังสนิทแล้วนะกลาลังขอเก่งด้หน่เม็นบอานี่แหละเอาลงลอืมให้มันพดเดือดๆ,ๆมันเค็มระวังกินบ่ได้ถ้ามันแสอย่ยงใส่เพิบม,มิสเกนหอยม่วงด้หน่แซงมิสเกนหอยม่วง มีเท่าไหร่ขอเยอะฮัลโหลเอวิวันเฮ้ยเมย์เห็ดเผือกเปี้ยไหมถ้าเห็ดถ้าแล้วอยู่เค็ค้กอยู่ก็บอกแล้วว่าบัลลัสเชียวเปี้ยว่าบัลลัสเชียวจะ่ดยกําลังแต่งนะเค้กโอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวซันสิเขาเมื่อในบ้านแล้วเนาะ มาวอนนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาหร้องขอบใจเบิร์ตสุภุสุขผลที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังไดยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากเปิดโฆษณาให้สวรรค์ัเด้อเนาะเนนะมื่อแล้วสบายดีนี่พอกันคลิปหน้าจ้ามื้อนี้น้นองก็คือสิอยู่กัสเซ็งเนาะออาจัดการ